อดทนแบบไหนถึงไม่เก็บกดนะคะ ของพี่มิ้นเนี่ยจะมีอดทน3นะคะ อดทน1อดทน2อดทน3อดทน1ก็คืออ่ะนะคะ สมมติคนไม่ตรงต่อเวลานะคะ มาอ่ะ ตอนแรกเข้าใจอยู่นะคะเข้าใจเขาอาจจะมี ผิดพลาดอะไรต่างๆนานา พอครั้งที่2ละนะคะ ไม่ตรงต่อเวลาไม่บอกกล่าวล่วงหน้าธุระที่แจ้งมาก็ไม่ได้เป็นธุระเร่งด่วนนะคะเป็นธุระที่ วางแผนได้อ่ะนะอันนี้ก็ติดลบละ1นะคะแล้วก็พูดด้วยนะคะพี่มินก็จะพูดว่าครั้งหน้าขอไม่ทำอย่างนี้นะคะถ้า ยังไงต้องแจ้งก่อนนะคะทางนี้ก็มีธุระเหมือนกันอ่ะนะคะอดทน3เนาะอ่ะอดทน3นะคะ ก็นะคะในขณะที่เราวางใจเนี่ยนะคะไม่ใช่ไม่โกรธนะเพราะพี่มินก็เป็นคนถือเรื่องตรงต่อเวลาเหมือนกันอ่ะพอ นะคะโกรธปุ๊บนะคะแล้วเราก็มาดูใจตัวเองปุ๊บนะคะไม่ต้องไปบังคับให้หายโกรธนะคะแต่เข้าใจความโกรธตามความเป็นจริงแค่นั้นเองแล้วก็ดูเขาจนหายไปนะคะเราก็ไม่ผูกใจอาฆาตกับคนที่ทำให้เราโกรธหรือไม่ถูกใจเราอ่ะตรงนี้ก็หน้าที่เรานะอดทน3นะคะเมื่อแจ้งไปแล้วนะคะแต่เขาไม่มีความรับผิดชอบนะคะต่อ ยังไงอะต่อการธุระกับเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะเนี่ยแหละก็คือมันพอละสิ้นสุดละนะคะพี่มิ้นก็จะแจ้งนะคะแต่ก่อนที่จะแจ้งเนี่ยนะคะพี่มิ้นก็ต้องดูก่อนนะคะใจที่มันโกรธมากนะคะเราถือสาคนอย่างนี้มากอะไรเงี้ยอ่ะดูแลจัดการใจตรงนี้ก่อนและพูดด้วยเหตุผลว่าเราไม่โอเคนะคะเราไม่โอเคแบบนี้คงดิวธุระติดต่องานกันไม่โอเคไม่ได้ไม่สะดวกใจนะคะขอยุตินะอันนี้ก็ต้องพูดไปด้วยหลังจากที่เราไปดูแลจิตใจของเรานะคะที่มันขุ่นมัวไม่พอใจแล้วนะคะเนี่ยก็คือจะมี limit นะคะไม่ใช่ว่าปฏิบัติธรรมยอมทุกอย่างเข้าใจทุกคนนะคะแต่เบียดเบียนตนเองอย่างเงี้ยก็ไม่โอเคนะคะเราก็ต้องมี limit ของเราเหมือนกันนะคะแต่ว่าถ้าเกิดแบบแต่ limit ตรงนี้ก็ต้องพร้อมที่จะยืดหยุ่นตามเหตุผลและสถานการณ์นะคะอดทนของพี่มิ้นเป็นประมาณอย่างนี้นะคะแล้วก็ในบางครั้งเนี่ยนะคะมันก็ นะคะมันก็ต้องว่ากันไปตามสถานการณ์และก็บุคคลเหมือนกันเพราะว่าแต่ละคนที่เราดีลด้วยเนี่ยนะคะมันก็นะเขาเรียกว่า ต่างจิตต่างใจนะคะแล้วก็มีอุปนิสัยนะคะความใจดีใจเย็นไม่เท่ากันเนาะดังนั้นเราก็ดูกันไปตามสถานการณ์แล้วก็ดูสถานะเราด้วยว่าเรา เหมือนกับมีสถานะที่ บอกขอบเขตและ limit ของตนเองได้มากน้อยแค่ไหนนะคะตรงนี้นะเราก็ต้องดูด้วยนะคะ นะคะเนี่ยตรงนี้แหละค่ะก็เป็นเรื่องของความอดทนนะคะซึ่งเราจะต้องใช้ในทุกๆวันและทุกๆสถานการณ์ของเราค่ะ